ครับ ตอนนี้เราก็มาถึงหมู่บ้านสปันแล้วนะครับ คืนนี้เรามานอนเต็นท์นะครับ ที่ภูพญาโฮมโฮมสเตย์นะครับ เป็นไงบ้างครับ
โอ้โหเหนื่อยครับ
เหนื่อยนะครับ
นี่ครับยาแก้ปวดซะหน่อยฮะ
อยากแก้ปวดนะครับ เฮ้ย ผิดแล้ว
เฮ้ยวันนี้เรากินเป๊ปซี่อะ
อันไหนอันไหน ฮะ
วันนี้เรากินเป๊ปซี่อะ
จี้
เออเราไม่ใช่สายเมาฮะ
นี่นี่นะครับเป๊ปซี่ดูกล่องนะครับ นี่นะครับ แล้วก็
หกเฉย
สั่งกับข้าวมาเป็นชุด
วางตรงนี้ก่อนก็ได้เดี๋ยวเอากับข้าวออก
กับข้าวเป็นชุดก็หัวละหัวละร้อยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะหัวละร้อย
กับข้าว หัวหัวละร้อยนะครับ โอ้โห น่ากินทั้งนั้นนะครับ ยอดเลยครับ สุดยอดครับ อืม มีน้ำพริกอ่อง เอ่ออะไรเนี่ยแตงอะไรเอ้ยอะไรวะเอ็ม
ไม่รู้เหมือนกัน
แตงกวาปะเอ้ยผักอะ
แตงผักดองเหรอ
ผักดอง แล้วก็แกงแกงอะไรไม่รู้แกงป่าใช่ไหม แคบหมู ไข่เจียว ต้มฟักไก่ อื้อหือหิวข้าวเลย
กินสิครับรออะไร
สวัสดีครับ วันนี้เป็นเช้าวันที่สอง เพิ่งตื่น เมื่อคืนโคตรหนาว หนาวมาก นี่ครับ ที่นอนเมื่อคืน โอ้ย อันนี้ปลาอะไรเนี่ย นี่ครับน้ำตก
วันนี้เป็นวันที่สองนะครับ เราได้มากางเต็นท์นอนที่บ้านทะเลหมอกนะครับ นี่นะครับ แต่ตอนนี้แดดร้อนมาก <laughs> กลางคืนน่าจะหนาวนะครับ อ่าเดี๋ยวเอ็มทำการกางไฟชีตก่อนนะครับ เดี๋ยวเต็นท์เดี๋ยวค่อยกาง
มีไปขวางเราอยู่
เดี๋ยวให้แดดร่มกว่านี้ก่อนเนาะ อ่ะ โอเคครับ
ช่วงเดินไปห้องน้ำ
นี่นะครับ กลางหน้าป้ายเขาเลย จริงๆตรงนี้เขาน่าจะไว้ถ่ายรูปเนี่ย <laughs> เรากางขวางกันหมดเลย <laughs> เต็นท์เขาก็มีให้เช่านะครับ แต่เราไม่ได้เช่า <laughs> เรามาลำบากเอาเต็นท์มากางเอง <laughs> เออ เต็นท์เขาก็มีกางไว้ให้แล้วเนี่ย มันไม่ได้ feel <laughs> ไม่ไม่รู้ไม่ได้ถาม
เท่าไหร่อ่ะ
ไม่ได้ถามเขา
เดี๋ยวก็เจอเหมือนเมื่อคืนอีก
อันนี้ก็หัวละร้อยนะครับ ค่ามากางเต็นท์ ส่วนรถเราก็จอดหน้าห้องน้ำครับ จอดตรงนี้ เมนูอะไรครับ
ไข่ขวด
ไข่ขวดนะครับ
ไข่ขวดแตก
อืม นี่นะครับ แตกไปหนึ่งฟอง เฮ้ยเมนูเด็ด วันนี้เราจะมาทำหมูจุ่มกินนะครับ ตอนนี้กำลังต้มน้ำอยู่ อืม รับรองว่าเด็ด รับรองว่าเด็ดนะครับ ไหนหมูอ่ะนี่หมูมีหมูมีเนื้อ
ไข่ขนอ <laughs> ทำไมอร่อยใจขนอแม่งเลย
ฮะ
อร่อยชัวร์
มีอยู่ครับ <laughs> ผงชูรสเพียบ
คืนนี้หิวน้ำ
อืม ครับหมูจุ่มเรา รอหมูละลายอย่างเดียว นี่น้ำจิ้ม แล้วก็เครื่อง เห็ดเผิด ผักล้างเสร็จหมดแล้วนะครับ ไข่รอกันต้ม น้ำแข็งโซดาพร้อม อ้าว กินไม่ได้ครับผม
กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็ต้องกิน
<laughs> วันนี้วันที่สองนะครับ
Day two
วันแรก ล่อไว้ได้
หัวละสามร้อยครับ
กู <laughs> พอไปพอไปนอนจริง
<laughs>
รอหัวละหกร้อย
โอ้ การสื่อสารผิดพลาดครับ
โอ้
จัดไป
เล่นอ่วมเลยนะครับคืนแรกเอง
โอ้คืนแรกก็หมดตัวแล้วครับ พันสาม
<laughs> เบส Longnum
อ่าเบส Longnum Longnum Channel
อ่า เหงาไหมครับเอ็ม
ไม่เหงาครับ
อืม
อ่า
ไม่เหงาแล้วคุยกับใครอยู่เนี่ย
อ่า เรามีครับผม ถึงเราจะอยู่ไกลแต่ใจเราใกล้กันนะครับผมโอ้
เออ <laughs>
อุ้ยแบตจะหมด <laughs>
ขอตังค์ <laughs> ตังค์หมดแล้วแม่
อ่า ถึงเราจะอยู่ไกลแต่ใจเราใกล้กันครับผม
โอ
เพราะว่าเราไม่มีตังค์แล้ว
้ <laughs> ครับตอนนี้เราก็กางเต็นท์เสร็จแล้วนะครับ ดูกัน นี่ เราก็มานั่งกินเหล้ากันตรงนี้นะครับ ที่กลางไฟชีต จริงๆแล้วดึกๆเราก็แอบไปนอนเต็นท์อื่นก็ได้เนี่ยใช่ไหม
ใช่
ส่วนข้างบนก็เป็นร้านอาหารนะครับ เป็นร้านหมูกระทะร้านอาหารตามสั่ง ส่วนห้องน้ำก็อยู่ นู่นข้างล่าง ข้างล่างนะฮะเห็นหลังคาไหมครับสีน้ำตาลนะครับ อันนี้ต้นอะไรครับเอ็ม
เขาเรียกต้นดอกลำโพง
ต้นดอกลำโพงนะครับ
ผิดถูกก็ขออภัยนะ
อันนี้ต้นอะไรครับ ต้นไม้ใช่ไหมครับ <laughs> อาหารตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ นี่ นี่ มาม่า
มาม่ากระชากวิญญาณ
เดี๋ยวดึกๆถ้ามีเมนูอีกเดี๋ยวก็ถ่ายดูอีกนะครับ แต่ก็น่าจะเป็นมาม่าแหละครับ
เพราะว่าเรามีมาม่าสองซองนะ
นี่ครับบรรยากาศยามเย็นภูชี้ฟ้า โอ้โหสุดยอด นี่นะครับป้าย Good View at ภูชี้ฟ้า มีทั้งลานกลางเต็นท์กับห้องพักนะครับ ถ้านอนเต็นท์ของรีสอร์ทก็ เต็นท์ต่อหลัง คืนละเจ็ดร้อยแต่ถ้าเอาเต็นท์มาเอง เอามากางเองก็เขาคิดหัวละร้อยนะครับ แต่ห้องพักไม่รู้ไม่ได้ถาม ถือว่าบรรยากาศดีมากนะครับ ไปเดินทางต่อ ลงทะเบียนก่อนนะครับ ดูของที่เราแบก โคตรหนัก โอ้ลงตรงนู้นได้ก็ไม่บอก โอ้เดินออกไกล โอ้ ทิ้งของไว้อันนึงถูก อ่าครับผมตอนนี้เราก็ กางเต็นท์กันเสร็จแล้วนะครับ อืม แต่วันนี้เราจะสั่งหมูกระทะมากินนะครับ วันนี้คือการเดินทางวันที่ วันที่สี่ อ่า เราอยู่ที่
อุ้ยเดี๋ยวใครออก
ม่อนแจ่ม เอ้ย ม่อนโซน
อืมมอนสนครับผม
<laughs> หลงทุกที เมื่อกี้ก็หลงไปไหนนะ
ฮะ
หลงไปไหน
ดอยพระพรหมปกครับ <laughs> จะถึงอยู่แล้วครับ
<laughs> แม่ <laughs> อ่า มาดูบรรยากาศเต็นท์เรานะครับ กางเสร็จแล้ว เมื่อกี้แบตหมด อืม แจ่มนะครับ อากาศก็เย็นด้วย วันนี้ flysheet ก็ไม่มี เอ้ย ground sheet ไม่มีนะครับ ดูแล้วน่าจะเปียก นี่คนมาเรื่อยๆนะครับ อืม อืม ส่วนทางนู้นเยอะมาก วันนี้เราสั่งหมูกระทะกันกินนะครับ ชุดเล็ก สามร้อยห้าสิบ ชุดใหญ่ ห้าร้อย แต่เราสั่งชุดเล็กนะครับ ของเยอะนะครับ กระทะ ถ้วยนะครับ มีอะไรบ้างเนี่ย มีผักนะครับ หมู ผักบุ้ง แล้วพวกน้ำซุป อ๋อมีมาม่าให้ด้วย
เรามีมาครับมาม่า
เห็ด
อันนี้ไม่เกี่ยวฮะ อันนี้เราเอามาเอง
แล้วก็พวก ลูกชิ้นไส้กรอกปูอัด ก็น้ำจิ้มวุ้นเส้น เต้าหู้นะครับ อ๋อ แหมชุดแค่นี้ก็น่าอิ่มแล้วเนาะ
อิ่มครับ
แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือ เอ็ม แอนแอนแอน น้ำชานะครับ น้ำชา
สุราเป็นเหตุให้
ทะเลาะวิวาท
มีเพศสัมพันธ์ได้
ตอนนี้เรามากางเต็นท์นะครับ
เกียวเกียว เกียวเกียว
ตอนนี้เรามาถึงเมืองคองแล้วนะครับ เรามาพัก อ่า เขาเรียกอะไร โฮมสเตย์ใช่ไหม
โฮมสเตย์ครับ นี่เลย
โฮมสเตย์ฮัก
เมืองคองโฮมสเตย์
ฮักเมืองคอง ฮักเมืองคองนะครับ ติดกับสะพานเลยนะครับ นี่นะครับ ส่วนจุดกลางเต็นท์ก็อยู่ริมน้ำเลยนะครับ ตรงสนามหญ้า
สุดๆนะ เย็นเจี๊ยบ
เออ น้ำเย็นว่ะ อ่ะ อาบน้ำยัง
ยังครับผม
ถ้าไม่อาบวันนี้ก็เท่ากับ
<laughs>
สามวันแล้วนะครับ
โอ้วันนี้น้ำไหลแรงดีครับ เย็นดีครับ แช่ตีนกันเลยครับ เหม็นมาก สุดยอดครับ
หลานเจ้าของโฮมสเตย์เลยนะครับ ฮะ
อะไรครับ
อ้าว รู้ รู้ชื่อของตัวเองไหมเนี่ย ที่อะไรเนี่ย
แสบเหลือเกิน
ฮักเมืองคองโฮมสเตย์
ฮักเมืองคอง ใช่ไหมครับ
ครับ
หนูชื่ออะไรครับ
ชื่อเวฟครับ
ชื่อเวฟ อายุกี่ขวบครับ
สิบครับ
อายุสิบขวบแล้ว เรียนอยู่ปอะไรแล้วเนี่ย
ปสี่ครับ
ปสี่ โอ้โห รุ่นน้องพอสเลย <laughs> เล่นน้ำเก่งนะครับ ดำน้ำก็เก่ง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยฟองฟอดฟองฟอด
อ่า ตีซีก็หลานเจ้าของก่อนเลยนะครับ อ่า จะกินเบียร์ด้วย
เชี่ยจบแล้ว
นี่ครับ ที่ข้างๆก็เมื่อคืนก็นอนที่ม่อนสนด้วยกันนะครับ วันนี้ก็มาที่เดียวกัน จังหวะพอดีเลย
คอยคอยคอย
สวัสดีครับ ตอนนี้ตอนกลางคืนนะครับ
นอนเลย
อากาศประมาณกี่องศา
ดีลูกดีดีดี
เอ็ม อากาศประมาณกี่องศาเนี่ย
กี่องศาเฮ้ยฮะเจ้าเด่นกี่องศาดิอะกี่องศาครับวันนี้ต้องถามเจ้าถิ่นครับ อ่า อุ้ยไม่ใช่ครับ อันนี้ไม่ใช่เจ้าถิ่น
อ๋อ
อ่าอันนี้เจ้าถิ่นครับผมโอ้กี่องศาลูก ประมาณสิบใช่ไหมโอ้เริ่ม
โมเลย
เริ่มคุยกับหมารู้แล้วครับ
เออ
อ่าเริ่มไม่ใช่คนแล้วครับ
เออ นี่นะครับ อาหาร มาม่าอีกแล้ว
มามาอีกแล้วครับผม เมื่อคืนเรากินหมูทะครับ
ปลากระป๋อง <laughs> แต่ที่ขาดไม่ได้ครับ น้ำชา
บ้าเหรอ อิชิจัน
สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่หกนะครับ เดี๋ยวมาชมบรรยากาศตอนเช้า เมื่อคืน อากาศเย็นดีนะครับ หลับกำลังสบาย ได้ยินเสียงน้ำไหล ซากเมื่อคืน โอเคครับ เดี๋ยวเดินทางต่อนะครับ
มาจากกรุงเทพอะพี่
ฮะ
มาจากกรุงเทพอะครับ
มาจากระยองครับ
เฮ้ย
<laughs> อันนี้ก็มาจากนครสวรรค์
กลับเมื่อไหร่ อันนี้ไม่ไม่ได้มาด้วยกันเหรอพี่
อ่าผมมาเจอญาติที่นครสวรรค์ก่อน
พี่กลับเมื่อไหร่เนี่ย
กลับพรุ่งนี้แล้วครับพรุ่งนี้ไปเขาค้อ
ผมมาจากระยองกัน
อ๋อเอ้า จริงเอ้ยอยู่จาก
ครับวันนี้วันที่หกนะครับ เรามานอนที่สวนป่าดอยบ่อหลวงนะครับ มาถึงก็มืดเลย วันนี้ กำลังกางเต็นท์กันอยู่นะครับ คนน้อยครับ เลือกที่คนน้อย ไอ้จุดแรกคนโอ้โห เยอะเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จบทริปนะครับ พรุ่งนี้กลับบ้าน แต่เอ็มไปต่อเขาค้อ อีกคืนหนึ่ง แต่ส่วน ผมกลับบ้านนะครับพรุ่งนี้ นี่นะครับ
มุมมันจะเห็น
จะกินได้หรือเปล่าไม่รู้ ดูบรรยากาศนะครับ ตอนแรกมีสองเต็นท์ ตอนนี้มีเพิ่มมาอีกเพียบเลยนะครับ นี่นะครับ มีเพียบเลยนะครับ ตอนนี้ กลุ่มใหญ่
โอเค